กิจกรรมวันนี้พูดถึงหน่อยค่ะโอ้โหห้างแตกเพราะว่าไม่ไม่ได้เจอกันเลย
เออแฟนคลับมา
นานมาก
มารอตั้งแต่เช้าลูก
เพราะจริงๆใช่ผมกับพีพีก็จริงๆเราไม่ได้ไม่ได้ออกงานร่วมกัน
ไม่ได้ออกงานคู่
อืม
นานแล้วก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ออกงานด้วยช่วงนี้เป็นช่วง
อืม เก็บตัวเหรอ
เก็บตัวถ่ายละคร
ไม่ช่วงเอ่อ
เตรียมเตรียมตัวคอนเสิร์ต
ลงอัด
เฮ้ยไม่ใช่
อยาก
ไม่ช่วงนี้ถ่ายถ่ายภาพยนตร์ถ่ายภาพยนตร์เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสมามาเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยได้มาเจอก็ดีแล้ววันนี้แบบได้มาเจอพร้อมกับพีพีด้วย
เออ
เออ
พีพีมากับพีพีก็ดีใจครับเติมพลัง
อืม
เติมพลังยังไงบ้างคะ
เออ
โอ้ดีใจครับด้วย
เติมพลังยังไง
เออ
อะไรนะครับ
เติมพลัง
เติมพลังยังไง
เติมพลังยังไง
ไงที่แจ็
ที่ได้กลับ
บ้างมาเจอกัน
คถาม
ก็เหมือนเราส่งพลังบวกให้กันและก
เติมพลังไงเติมพลังัไง
นอะไรอย่างเงี้ยครับผมฮะ
แต่ยังไง
เติมพลังไงเติมพลังไง
เออ
ยังไงอ่ะ
ยังไง
เออ
ฮะ ฮะ
อะไรไง
เอาเติมพลังดิมันเติมพลังไง
อยากรู้ไงอยากรู้ไง
ฮะ
แล้วเติมให้ไง
ฮะ
เติมให้ไง
เติมพลังไงเติมพลัง
เอาปุ๋ยใส่กันแล้วเนี่ย
ก็เหมือนเหมือนเรามาเจอกันก็ให้พลังบวกซึ่งกันและ
เติมพลังยังไง เออ
อ่า
กัน
แต่เวลาเขาเวลาเรามองงานคนเดียวชอบฝากคำถามถึงเขาเนอะ
เออมีอะไรมี
ใช่
เออ
อะไรกับฉันหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ทำไมชอบฝากผ่านสื่อบอกให้ไปบอก
มีอะไรกับฉันหรือเปล่า
ต้องตรงกันสิ
หนูหนูฝากไปลอยๆเฉยจะรับไม่รับก็ไม่รู้ไง
เอา
แต่แผนกลับมาที่อยากได้จริง
เขาหนูฝากไปเขาดูหรือเปล่าพี่
เออ
ดูดูดูตลอด
เออ
สัมภาษณ์เขาที่แล้วอะไรนะ นมนมอะไรใช่ไหม
เออ
ดูดูดูตลอดนางนางนางงามผมก็ดู
เราพูดว่าอะไร
อืม
เออนางงามขอหนึ่งคอมเมนต์ตั้งแต่บนเวทีนางงามบิวกิ้นขอหนึ่งคอมเมนต์ตั้งแต่บนเวทีนางงาม
เออ อะไรนะฮะ ก็ใช้ได้นะเขาก็ใช้ได้
เออ
เออโชว์เป็นโชว์เป็นไงบ้างวันนั้น
ใช้ได้ ก็โอเคก็โอเค
อ่ะชุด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 
เออ คุณผ่านไหมผ่านไหม
กี่คะแนน
กี่คะแนนเหรอเต็มเต็มเท่าไหร่เต็มเท่าไหร่
เออ เก็บคะแนนสิ
เต็มร้อยเท่าไหร่
เออ
เต็มร้อยให้สัก สาม
สามอะไร
ฮะ
สามล้าน
สามเฉยๆเลย
เอ้ย
สามเฉยๆไงแต่ว่าของผมเต็มสาม
เออ
เออเอาถึงบอกถึง
อ
อ่า
บอกอยู่ที่สาม
๋อสามเต็มสาม
เออก็ก็ไม่ฟังคำถามเมื่อกี้
สาม
ใช่ผมตอบอยากที่ตอบอะ
อ่า อ่า
คนแซวพีพีว่าแบบมงลงอีกคนอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีคิดพี่ พี่พีวันนั้นเป็นไงบ้าง
เออ
เยอะมากเลยมงลง
กับการโชว์วันนั้น
ขอบคุณครับขอบคุณเหมือนกันจริงๆก็ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมที่ได้ได้ไปร่วมงานกับทาง
อืม
เอ็ม ยู จี นะครับก็ดีใจมากๆที่แบบเหมือนแม่ปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนชวนไปขึ้นเวทีด้วยครับผมก็
อ่ะ อืม
ก็ทำเต็มที่แหละครับ ไปอะคนละครึ่ง
หนูหนูมองอะไรลูกหนูมองกล้องเหรอ
อ่าแต่ก็
ครับผม
แซวว่ามงลงมงลง
มองลง
อ๋อหลายคนบอกชื่นชมเรา
เออเรามา
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผมก็ ก็แค่แบบไปไปเดินแบบเป็นโชว์เล็กๆน้อยๆมากกว่า
เออ
เบาๆเบาๆ
สับมาก
บิวกิ้นล่ะ
แต่ความรู้สึกวันนั้นวินาทีนั้นเป็นไงบ้างตอนที่อยู่บนเวทีพี่พี
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นแบบลุ้นมากหลายๆอย่างเลยเพราะว่าเรื่องชุดจริงๆชุดนั้นก็แก้เสร็จแบบก่อนขึ้นโชว์ชั่วโมงสองชั่วโมงเองอะไรเงี้ยครับผมคือมันแบบมันลุ้นไม่หมดเลยอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าเราตอนเราก็อยากจะทำงานตรงนี้ออกมาให้มันดีที่สุดด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบทำการแบบแก้ชุดนู่นนี่นั่นแก้นู่นแก้นี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าอย่างชุดนั้นได้แรงบันดาลใจอะไรมาจากไหนพี่พี
วินาทีสุดท้ายเลยใช่ไหม
ชุดเหรอครับ ก็ชุดจริงๆเราเราเห็นพี่ตัวพี่เองมีเห็นชุดนี้ตั้งตั้งนานแบบว่าเห็นในเว็บไซต์อะไรเงี้ยครับผมก็เราก็เลยรู้สึกว่าคือเราก็พยายามทำกันบ้านหาหาหาชุดกันแต่พอสุดท้ายแบบ คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น best choice ที่สุดแล้วก็เลยส่ง เอ่อเพื่อนของพี่สไตลิสต์ไปเอาที่ฮ่องกงมาครับผมแล้วก็พอรีบกลับมาปุ๊บสี่ทุ่มกว่าอะไรเงี้ยก็รีบแก้ชุดแล้วก็รีบเอาไปใส่
ยากไหมกว่าจะหาชุดที่ที่จะโชว์นั้นได้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พีพีทำบิวกิ้นทำหน้าไง
เออยากไหมกว่ากว่าจะได้ชุดนั้นมาเพื่อโชว์อ่ะ
อ๋อ ก็ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับผมก็ใช้เวลามันสองวันที่ให้พี่ที่เป็นเพื่อนสไตลิสต์บินมาฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยก็เอามา
อย่างเพลงที่โชว์เป็นไงบ้างเพลงที่เลือกมาโชว์วันนั้นเพลงที่ไหนที่เลือก
ก็ ตอนแรกมีมีหลายเพลงมากที่จะเลือกครับผมแต่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันน่าจะเป็นเพลงธีมที่เหมาะกับรอบ final ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียสมาธิ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
เสียสมาธิ
เออ ตอบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่รู้พูดถึงไหนแล้ว
ขอโทษ
เออเพลงเพลงที่เลือกมา
ไป เพลงที่เลือกมา เพลงที่เลือกมา
เพลงที่เลือกมาก็ก็ตั้งใจเลือกเพลงนี้อะครับผมมันมีหลายๆ choice แต่ว่าตั้งใจเลือกเพลงนี้รู้สึกว่ามันมันเหมาะกับรอบสามคนมากที่สุด
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้พี่ควรถามเรื่องที่มีคนแอบอ้างชื่อหนูสองคนไปรับงาน
ไปโดนอะไรมา
ก็จริงๆผมว่าผมว่าน่าน่าจะแบบเห็นจากนอกนอกจาก นอกจากผมกับพีพีนะยังผมว่ายังมีศิลปิน
คืนเหรอเอาคืนเหรอ
อ่ะ
ผม
เอาคืนเหรอ
จบไหม น่าน่าจะมีศิลปินอีกหลายท่านที่เหมือนกับว่า เอ่อลงลงประกาศในท่าทีคล้ายๆกันเลย เรื่องเรื่องคือจริงๆแล้วมันมีเหมือนกับว่าเป็น
พี่ไม่ได้ยิน
เป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้หนึ่งแล้วกันที่เหมือนกับว่าเขาประกาศเป็นเป็นตัวแทนในการรับงานของ ของเราสองคนรวมถึงจริงๆแล้วก็มีศิลปินท่านอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นการ
เออ
ออกไป ออกไปชี้แจงเฉยๆมากกว่าว่าจริงๆแล้วทางเราไม่ได้มีตัวแทนในการรับงานถ้าเกิดว่าใครติดต่อสนใจงานติดต่องานของผมแล้วก็พีพีอะไรเงี้ยสามารถก็อีเมลมาได้ตามช่องทางที่พวกเราแปะไว้เลยครับ
ซึ่งเรื่องมันเกิดไปแล้วถูกปะ
เออ
เกิดไปแล้วครับใช่
พี่อืม
มันเกิดความเสียหายกับเราไหมมีผลกระทบอะไรกับเราไหม
พี่
เรื่องที่เกิดขึ้น
มีนะครับจริงๆมีมีผลกระทบมากๆครับผมเพราะว่าจริงๆมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ในการแบบว่าเวลาคนจะติดต่องานเรามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่ที่ลงประกาศแจ้งในโซเชียลมีเดียของทาง พี พี กฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์เลยครับผมว่าจริงๆแล้วการรับงานของเราก็ มีแค่ทางบริษัทเท่านั้นที่ที่เป็นคนรับงานครับผมแล้วส่วน detail อะไรต่างๆ หรือเบอร์ติดต่อหรืออีเมลที่ติดต่อ ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่โซเชียลมีเดียของทางบิวกิ้นแล้วก็ พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์
อุ๊ย
กรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
เคยครับที่จริงเคยเกิดไปแล้วรอบหนึ่งครับผมแล้วก็รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองแต่แต่จริงๆมันก็เกิดจริงๆเคสพวกนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าเราเราก็ดูเคส
อือฮึ
by เคสแบบว่าจริงๆเคสไหนที่มันเป็นเคสที่แบบเออเราเราต้องจัดการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
หลังจากออกจดหมายไปทางทางที่เขาแบบนั้นนะเขาได้ติดต่อมาเพื่อพูดคุยเรื่องนี้ไหม
ก็จริงๆมีติดต่อมาทางทีมครับผมประสานมาทางทีมอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ ก็เหมือนเหมือนเขาก็พูดว่าชี้แจงว่าประมาณว่าเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยข้อความที่เขาใช้มันอาจจะเป็นข้อความที่ทำให้เข้าใจผิดได้อะไรเงี้ยทางเราก็ได้มีการคุยกับเขาไปแล้วครับ
แล้วเขาเขาจะยินดีชดใช้อะไร
เขาอันนี้อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของทางทีมครับทางทีมก็ยังติดต่อพูดคุยกันเรื่องนี้อยู่ครับผม
ไหม
คือทางทางทีมเราจะเอาผิดกับทางกฎหมายกับเขาไหมเนี่ย
ยังยัง ก็อันนี้อันนี้ตัวพี่เองพี่ยังไม่ยังไม่ทราบ detail ถึงขนาดนั้นนะครับผมยังไม่ได้คุยประชุมกับทางทีมเรื่องนี้ขนาดนั้นครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงเดี๋ยวทาง พีพีกฤษฏ์บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ย
บิวกิ้นกิจอะไร
บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
เออ
รวมแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะประกาศทางโซเชียลมีเดียครับผม
รวม
อะฮะเราจะออกกฎไหมแบบว่าเฮ้ยแบบให้มันตายตัวเลยว่าเออถ้าเกิดทำกรณีแบบนี้จะมีการแบบดำเนิน
อ่ะ
ดำเนินการคดี
คดี
ออกกฎ
ทาง
อะไรเงี้ยอา
ไหม
กฎหมาย
ก็จริงๆผมว่าผมว่าอยู่ที่อยู่ที่เจตนามากกว่าครับหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราคุยแล้วเรารู้สึกว่าเออเขาไม่ได้ทำไปด้วยเจตนาที่ที่ที่ไม่ดีหรือว่าอยากจะอ่าแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบทำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันอะไรที่เราอารมณ์มารวยอะไรเงี้ยหรือว่าอนุโลมปรับความเข้าใจกันได้เราก็ผมว่าก็ไม่มีปัญหากันดีกว่าอะไรเงี้ยใช่
ถ้าจะติดต่องานให้ติดต่อผ่านทาง
ทางใครนะ
ทาง
พี พี Grid Entertainment
ใช่ครับ งานบิวกิ้นก็ติดต่อผ่านทาง พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทน
เอ๊ย
เอ
เมนต์
แต่ไม่มีใครตอบนะฮะ
อ
เพราะว่าเมลเขาแบบเยอะอยู่แล้ว
โอ้
พีพีกฤษฏ์เขางานเยอะ
ย
งานเยอะกว่าผมเยอะ ผมมาทำงานแบบพอเลี้ยงชีพได้ผมก็มีความสุข
ให้เขารับงานให้สิ
เอา เออ
ได้เลือกให้
งานอะไร
ฮะ
เอาไหม
เดี๋ยวเลือกให้ไง
เออ
ก็ก็อยู่อยู่ที่เจตนา ถ้าเจตนาไม่ดีเรื่องแล้วแล้วแต่ได้
ไม่ไว้ใจเหรอ
ไว้ใจดิได้อยู่แล้ว
อ่าเห็นป่ะได้นะพูดแล้วนะ
ได้
โอเคอ่ะ
เออนักงานคือนะ
อาอยู่ดีก็ตกลง
อ่ะคอนเสิร์ตปลายปีของเราเป็น
ปลายปี
อุ้ย
ไงบ้าง
มาเร็ว
เออมาเลยคอนเสิร์ตของเราเป็นไงเร็วเร็ว
ขายของแล้วเหรอ
ขายของเร็ว
เออเออ
ก็
อ้าว
ความพร้อมขนาดไหนแล้วตอนนี้บิวกิ้น
ครับ
ก็สี่ห้าพฤศจิกายนนี้นะครับ Billkin Temple นะครับ
อ่า
จะจัดที่ Impact Arena นะครับ ใครที่ยังไม่มีบัตร อย่าลืมนะครับ ไปหาบัตรกันนะครับ
สตรีมมิ่ง
คือผ่านออนไลน์ได้
บัตรสตรีมมิ่งบัตรสตรีมมิ่งใช่ขอบคุณมาก
อ่าสตรีมมิ่งยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะครับผมก็ตอนนี้การวางโชว์ค่อนข้างนิ่งแล้ว แล้วก็เรื่องของ
อ่า
guest list อะไรพวกนี้ต่างๆ เริ่มนิ่งแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของการ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
โอ
อ่าเขาหันมาเขาถามเลยแหละ
้
โชว์นิ่งแล้วไม่เห็นจะรู้เลยสรุปต้องขึ้นปะเนี่ย
เกมลิส เออ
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 เออ การแสดงอ่ะ
เอาจะได้ไหม
จะได้เหรอ
ได้เจอกันลูก
ต้องขึ้นมาเนี่ย
เราไม่นิ่งเลยอ่ะเราไม่
เออ
ฮะ
นิ่งเลยอ่ะ
ต้องขึ้นมาเนี่ย
อยากขึ้นปะล่ะ
เออ
ไม่รู้ไม่บอกหรอก
งานงานของผมพีพีเขาทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
เอา
อุ้ย
เขาจะขึ้นเขาจะไม่ขึ้นอะไร
คือให้อภิสิทธิ์เขาเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่อะไรไม่มีใครบังคับเขาได้
เอาไป
โอ้ย
ทุกอย่างมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา
แสดงว่าซองซอง
อุ้ยเรา
list นี่เขาก็เลือกเองสิถ้าอย่าง
อะไรนะครับ
เรา
นั้น
เขาอยากร้องเพลงอะไร
มีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอบนเวทีเขาอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นแล้วครับ เขา
เนี่ยเขาอยากร้องเพลงอะไรผมก็ให้ร้องถ้าเขาอยากร้องอ่ะ
เออ
เออได้อ่ะโอเค
แต่ร้องนะ
งั้นแล้วเดี๋ยวเลือกให้ทุกเพลงด้วย
เออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวให้รับงานให้แล้วนี่ อ่ะพูดแล้วนี่
ไม่ใช่เพลงของเธอสิ
ได้เดี๋ยวฉันเลือกให้เธออ่ะ
เออ อ่าเราพูด
เอาอยู่ที่เจตนาเจตนาดีไหมอ่ะ
<laughs> อ่าเจอแน่เนาะ
ไม่เจอพีพีแน่บนเวทีนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
คนคิดว่าเจอแน่ๆไปถึงปุ๊บ อาจจะไม่เจอก็ได้นะ
อ่า
เออ
คนคิดว่าเฮ้ยไม่มาอาจจะมาก็ได้นะ
อ่า
เออ
ก็คือไม่ได้บอก
เออ
ไม่บอกไม่ได้บอก
รอ
ไลไล
รอเซอร์ไพรส์รอ
เซอร์ไพรส์
line up เพลงเยอะไหมบิวกิ้น
เซอร์ไพรส์ เพลงเหรอครับ
เออ
เยอะครับเยอะมาก
กี่ชั่วโมงดีครับคอนเสิร์ตเรา
ก็คิดว่า
สาม
บอกได้แค่ว่าร้องจน อ่ากล่องเสียงระเบิดออกมากลางเวทีเลย
แล้วรอบสองทำไง
แต่
ฮะ
แล้วรอบสองทำ
รอบสอง
อัดเสียง
ไงอ่ะ
ก็กินกลับเข้าไปแล้วร้องต่อ
เอาไป โอเค
โอเคพอ
อ่ะเพลงเพลงใหม่ของของของพีพีกำลังจะปล่อยแล้วบิวกิ้น
เฮ้ย
ครับเฮ้ย
เออได้ฟังยังได้ฟังยัง
ตื่นเต้น อะไรนะฮะ
ได้ฟังยัง
ก็ ได้ได้ฟังยัง
เขาไม่ได้ให้ผมฟังซะหน่อย
อะไรเห็นพูดเลยว่าร้องยากร้องยากอ่ะ
เออ
ไปแอบฟังมาเหรอ
เออ
ฮะ
แอบฟังมาเหรอ
ผมผมได้ฟังเวอร์ชัน demo แต่ผมยังไม่ได้ฟังที่เป็นเวอร์ชันเขาที่เขาร้อง
อ่า อ่า อ่า
ก็เพลงเป็นซิงเกิลใหม่ครับผมก็จะปล่อยเดือนหน้าช่วงต้นเดือนหน้านะครับใกล้ๆแล้วยังไงก็ให้ทุกคนรอติดตามกันครับ
เผ็ดเผ็ดร้อนๆเหมือนเดิมนะ
มีมีคำ
ไม่ไม่
ไม่เผ็ดร้อน
ใบ้มีคำใบ้อะไรเกี่ยวกับเพลงนี้ไหมฮะเพลงนี้จะเป็นยังไง
ก็มีพระเอกวี
โอ้
อ่าพระเอกมีได้บิวกิ้นได้ดูยังพระเอกมีดูยังว่าเป็นใคร
อะไรนะฮะ
ดูยังพระเอกมีเป็นใคร
ก็ก็รู้ฮะรู้รู้
อ่า
แล้วใครอ่ะ
อ่า
ฮะ
แล้วใครอ่ะ
ผ่านไหม
ผ่าน
บอกบอกได้เหรอก็ก็ผมว่า ไม่ไกลไม่ไกล
เออ
อ่าคนไกลๆ
แล้วขึ้นไปยืนทำไมอะลูก
แต่หลายคนลุ้นอยากให้
ยืน
มันไม่
เราเป็น
ยืนทำไม
ไม่มันดันเข้ามา
ไม่แต่หลายคนลุ้นอยากให้เราเป็นพระเอกมีสักที
อะไรนะฮะเขาไม่เคยชวนผมนะ
เออ
อ่า
ถ้าเขาชวนผมก็ไปอยู่แล้วแต่เขาไม่เคยชวนผมไปเป็นพระเอก
ชวนไปแล้วมาหรือเปล่า
ชวนตอนไหน
ชวนไปแล้ว
มีหลักฐานหรือเปล่า
มี
ไหน
ได้เดี๋ยวโพสต์เลย
เออ
ได้
ได้เดี๋ยวโพสต์เลย
ผมไม่ผมอ่ะเขาให้ผมช่วยอะไรผมยินดีอยู่แล้วเขาให้ผมทำอะไรผม
เออ
เออ
ยินดีอยู่แล้ว
เออ
ถ้าวันหนึ่งเขาปิ๊งมาเฮ้ยมาเป็นพระเอกมีหน่อยผมไปผมไม่คิดค่าตัวด้วยผมไปเลย
โอ
เออ
ฟรี
้
แสดงว่าเรายอมเขา
ผมเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วง่าย
เรื่องจริงปะเนี่ย
จริงเขาจริง
ถ้าเขาแฉเรา
ง่าย
ตอนนี้คือ
จะโป๊ะนะ
ง่ายพี่มันคนง่าย
เขาไม่เคยติดต่อ เขาเขาจะขอแลกรถผมยังขับ
ๆง่าย
ดูสายตาด้วยดูสายตา
ไปให้เลย
เออ
เรื่อง
ด้วย
เออ
แค่นี้แค่เล่น เอ็ม วี
เออ
เออ
เมื่อไหร่จะขอเขาสักทีขอเขามาเล่นเมื่อไหร่เขาจะขอ
ดูสายตากันด้วย
อะไรนะครับ
เขามาเล่นอย่างนี้สักครั้ง
เขาไม่ยอมมา เขายุ่งเลยค่ะเขายุ่งเขา
เขาบอกเธอไม่
เออ
เขาบอกเธอไม่ชวนเขา
ยุ่งเอออยากเขา
เออทำไมไม่ชวนอ่ะเนี่ย
ส่วนแล้วจะทำไหมล่ะ
ทำ
อ่ะฝากไว้นะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากไว้นะ
เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะไป fan meet ต่างประเทศกันอีกใช่ไหม
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ใช่ครับเราจะไปมี fan meet เนาะ
fan meet ต่างประเทศคู่กัน
จริงๆก็เป็นเป็นเอ่อ เป็นพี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 กฤษฏ์บิวกิ้นพีพีกฤษฏ์อ่า fan meeting Asia Tour ใช่ครับก็ต่อจากห่วงหนึ่งที่เราไปมาแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นอีกห่วงหนึ่งไป
บี เค พีพี ใช่ครับผม
อ่า
อีกประมาณ
เมืองที่เราไม่ได้ไปเมืองที่เราไม่ได้ไป
สี่เมืองครับผมก็รอบนี้เราไปที่โตเกียวโอซาก้าโซลแล้วก็มะนิลาครับ
โซลมะนิลาครับ
แฟนคลับที่นั่นเตรียมตัวได้เลย
เป็นตัวได้เลยครับ
เตรียมตัวได้เลยครับ ตอนนี้ยังซื้อบัตรได้นะยังซื้อบัตรได้
ไปได้นะ
ยังซื้อบัตรได้อยู่ครับ
ทุกๆทุกๆเมืองยังยังเหมือนยังมีบัตรอยู่
ทุกเมืองใช่ทุกที่เลยครับ
ครับ ก็ซื้อได้ซื้อได้นะครับ แล้ววันนี้ทำไมแต่งตัวแบบหลากสีมาขนาดนี้
เพราะว่าพวกเราเป็นเมืองไทยประกันชีวิต
อ่า
โอเคครับ
วาย